พามาเช็ควันออกพรรษาประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยวันออกพรรษาจะตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบเอ็ด ของทุกปีเลยนะคะ ในปีนี้นะคะก็จะตรงกับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ใกล้จะถึงนี้นะคะ เป็นวันสิ้นสุดระยะการจำพรรษาของพระภิกษุสงฆ์ค่ะ หลังจากผ่านพ้นเทศกาลเข้าพรรษาไปได้ สาม เดือน รวมถึงพุทธศาสนิกชนที่ได้ถือศีลทำบุญในช่วงพรรษานี้ด้วย สำหรับวันออกพรรษานะคะ ก็เป็นวันสำคัญของศาสนาพุทธ เป็นวันที่รำลึกนะคะ ถึงเหตุการณ์สำคัญขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ได้เสด็จกลับมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ วันออกพรรษาก็มีประเพณีต่างๆที่สำคัญและก็สืบทอดกันมายาวนานนะคะ เช่นประเพณีไหลเรือไฟ ประเพณีรับบัว ประเพณีชักพระ การตักบาตรเทโว และเทศมหาชาติ โดยกิจกรรมทางศาสนานี้ ก็จะจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ